ทักทายอีกแล้วจ้า ไส้กรอกที่เฮ็ดมื้อนั้น นี่จะมาทอดไส้กรอกด้วยจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ งามบ่ ไส้กรอกเฮ็ดมื้อนั้นพี่น้อง เฮ็ดมื้อก่อน ที่เฮ็ดลงคลิปมื้อนั้น ก็เปรี้ยวแล้วพี่น้อง ก็เลยสิทอด ทอดไฟอ่อนๆ หอมๆ บัดนี้ ทอดแล้วก็จั่งตัดเชือกมันออก งาม สวย แซ่บ เมื่อวานทอดไปแล้วสี่ชิ้น
Hvad hedder det? Sara?
นั่นพี่น้อง
Må jeg gerne tage alle de der ting ned hernede? Alle
Ja, jeg må godt hive ud.
Hvad siger du?
Jeg må godt hive ud.
Ja.
เด้อจ้า เบิ่งไส้กรอก บ่แตกเด้อพี่น้อง บ่แตกแตกเลย ทอดไฟอ่อนๆ ตอนนี้เราก็จะตัดเชือก หอมอวยหวยจ้ะพี่น้องเอ้ย หอมคัก ก่อนนะ นี่บ่แม่นหยัง เป็นเชือก เป็นเชือกสำหรับเฮ็ดอาหาร บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เปรี้ยวส้มกำลังดีเลย พุ้นนะ หม่องตรงไปตาก ซีวี บรรยากาศคือไส้กรอกอีหลีพี่น้อง อ้าย พุ้นไปตากไว้พุ้น แล้วกลับมาทอดนี่พี่น้อง ไป มาทอดครัวข้างในเด้อ ทอดครัวข้างนอก บรรยากาศแบบบ้านๆ เลยจ้า โอเคเด้อจ้า เดี๋ยวสิไปกินไส้กรอกแล้ว เบิ่งพุ้นนะ ทอดไฟอ่อนมิดลีมิดตีอยู่ แล้วจะหากรรไกรมาตัดเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีจ้า